มาแล้วครับผมมาอีกแล้วครับมื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงครับ เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะครับเนาะเป็นอาหารชั้นสูงที่ หากินได้ยากพอสมควรในปัจจุบันครับ ก็ เริ่มเลยครับนี่ เริ่มแรกผมสิใส่น้ำปลาเด้อครับเด้อแล้วก็พริกป่นลงไป แล้วก็ผงนัวครับที่ขาดบ่ได้นี่ครับนี่น้ำปลาร้าครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายครับใส่หลายมันก็เค็มไปเนาะครับเนาะก็ใส่บักนาวครับแล้วผสมให้เข้ากันครับ ผสมให้มันเข้ากัน มักเผ็ดบ่มักเผ็ดแล้วแต่ใส่แล้วแต่เราเด้อครับเด้อผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆนี่ครับก็เอา ไข่มดแดงลงไปครับไข่มดแดงนี่เนื้อแน่นมากครับเด้งๆเลยครับ แล้วก็ใส่พริกสดลงไปครับเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติความเข้มข้นครับ แล้วก็ใส่หอมซอยใส่ หอมแดงซอยครับแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็คนครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะให้มัน เครื่องปรุงให้มันเข้าทั่วๆถึงมันสิได้แซ่บสิได้กลมกล่อมครับ หลังจากนั้นเราก็สิเอา ใบสะระแหน่ใส่ครับเพื่อเพิ่มความหอมครับ เพิ่มความหอม เมนูนี้เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งครับที่เฮ็ดง่ายที่ สามารถเฮ็ดได้ทุกคนครับก็ ลองเบิ่งครับเมนูนี้ รับรองว่าสุดยอดครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มักเมนูนี้ครับ เสร็จแล้วครับนี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ